โอเคครับ อ่าวันนี้นะครับ เนื่องจากเดี๋ยว ให้เรียนออนไลน์นะครับ ก็เป็นซูมนะครับ น้องคนไหนที่เข้ามาสามารถที่จะสอบถามโต้ตอบกันได้นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ คำถามแรกก่อนนะครับ ที่น้องแต่ว่าก็คือทำข้อสอบที่เราเฉลยไปแล้วนะครับ ที่ยังค้างอยู่นะครับ บางข้อที่มีคนถามมานะครับ พอดีพี่ ไม่สะดวกตอบนะครับ อย่างข้อห้าสิบสามนี้อะตอมนะครับ น้องอะตอมนะครับ ถามพี่มานะครับ ให้อธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ใช้ ในช่วงคาบสอนนะครับ ก็จะอธิบายให้น้องเลยแล้วกันนะครับ รูปนี้นะครับก็ เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึง โอเคครับ ใครมาเอ่ย กิติภพ กิติภพนี่ใครเอ่ย ใครนะครับน้อง น่านเหรอครับ ฮัลโหล น้องกิติภพนี่ใครใครครับชื่อเล่นชื่ออะไร
น่านครับ
อ๋อน่านนะ อันนี้เดี๋ยวก็จะบันทึกวิดีโอให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มาในคาบนะครับ อ่า คือพี่จะเฉลยเฉลยให้อ่าคำถามก่อนนะครับที่ถามในรอบสัปดาห์ก็ ข้อห้าสิบสามเนี่ย เฉลยไปแล้วนะครับแต่ว่าพี่อะตอมนะครับ ถามมาครับว่า อ่ามันมีประเด็นที่สงสัยนะครับแต่ว่าคือเหมือนกับให้อธิบายใหม่พี่ก็จะอธิบายใหม่เลยนะครับ อ่าข้อนี้นะครับก็จะเป็นรูปอ่าให้ดูรูปก่อนนะครับมันจะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ ก็คือ concept มันก็คือเราจะหาพื้นที่สีดำตรงนี้ถูกไหมครับ อ่าหลักการคือเราจะเอารูปทั้งหมดเนี่ยสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับซึ่งเป็นจัตุรัสนะครับหกคูณหก ลบด้วยส่วนนี้นะครับลบด้วยส่วนนี้ซึ่งสองสองชิ้นเนี่ยสีม่วงเนี่ยที่ระบายเนี่ยมันคือเท่ากันนะครับเราก็จะหาชิ้นเดียวแล้วก็เอาไปคูณสองได้เลยนะครับนะ หาชิ้นเดียวแล้วไปคูณสองได้เลยแล้วก็ ลบกับสามเหลี่ยมตัวนี้ซึ่งมันเป็นสามเหลี่ยม ด้านเท่านะครับซึ่งจะมีสูตรนะครับก็คือรูทสามส่วนสี่ด้านกำลังสองตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูใหม่แล้วกันนะครับข้อนี้ โอเคนะครับทำให้ดูใหม่นะครับ ใหม่เลยมันไม่เคยเฉลยเลยนะครับตัวนี้ทำใหม่ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเราแค่ไม่เคยทำเท่านั้นนะครับอ่ะ ข้อนี้นะครับหลักการคือเราจะหาในส่วนของพื้นที่ที่บอกไปคือชิ้นนี้นะครับนะเราก็หาพื้นที่ใหญ่ ตัวนี้ลบด้วยพื้นที่ชิ้นนี้นะครับ อ่าโทษทีครับมันต้องแบ่งเป็น sector นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ อันที่ระบายเป็นสีส้มแล้วกัน sector นี้นะครับ นั่นมันคือส่วนของวงกลมนั่นเองนะครับส่วนของวงกลมแล้วทีนี้มันจะเป็นกี่ส่วนของวงกลมเนี่ยเราดูที่ นะครับเราลากเส้นหนึ่งนะครับ ปึ๊บมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ให้เป็นสีอื่นก็ได้อันนี้สีน้ำเงิน โอเค นะครับ เราจะดูมุมนะครับเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นว่าเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยนะครับมุมภายในมันหกสิบองศาถูกต้องไหมครับ อ่าแล้วตรงนี้มันเป็นมุมฉากนะครับเป็นมุมฉากนะครับดังนั้นใช้ไปแล้วหกสิบตรงนี้ก็คือสามสิบองศานะครับ นะครับนั่นหมายความว่าอันนี้ก็เหมือนกันหกสิบอันนี้ก็ต้องเป็นสามสิบองศาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราหา sector ตัวนี้นะครับ sector ตัวนี้คือปกติแล้ววงกลมนะครับวงกลม วงกลมเนี่ยมันจะมีมุมอ่าทั้งหมดเนี่ยก็คือสามร้อยหกสิบ นะฮะถ้าถ้ามันแบ่งมาแค่สามสิบนะครับ ถ้าแบ่งมาแค่สามสิบเนี่ยมันจะเป็นกี่ส่วนของวงกลมนะครับ เราก็เอาสามร้อยหกสิบเนี่ยไปไปหารด้วยสามสิบนะครับ มันจะได้เท่ากับส่วนของวงกลมนะครับอ่าเราตัดนะครับ สิบสอง สาม สามสิบหกนั่นหมายความว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับสามสิบองศาตรงนี้ sector ตรงนี้มันเป็นหนึ่งส่วนสิบสอง ของพื้นที่วงกลมนะครับปกติแล้วพื้นที่วงกลมเนี่ย สูตรเราคืออะไรครับพื้นที่วงกลมคือ พาย r กำลังสองแต่ที่นี่คือหนึ่งส่วนสิบสองของวงกลมก็คือเอาหนึ่งส่วนสิบสองไปคูณเข้าไปซะ มันจะกลายเป็น พาย r กำลังสองส่วนสิบสองนะครับอันนี้หมายความว่าหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะแต่ถ้าสองชิ้นปุ๊บเราก็คูณสองเข้าไปซะ โอเคไหมครับอ่าประกอบร่างนะครับหนึ่งสองอ่าชิ้นที่หนึ่งไปแล้วชิ้นที่สองไปแล้วเราคูณสองไปแล้วแล้วก็ชิ้นที่สามคือชิ้นนี้ นะครับชิ้นที่สามเนี่ยทำยังไงนะครับชิ้นที่สามก็จะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าอ่ะพี่ให้สูตรไปนะครับ พื้นที่ สามเหลี่ยมด้านเท่า เท่ากับรูทสามส่วนสี่คูณด้านกำลังสองนะครับ เราแทนค่าไปเลยนะครับ เราแทนค่าไปเลยนะครับ บวก รูทสามส่วนสี่ด้านนะครับเราเห็นว่าความยาวด้านมันเนี่ยแต่ละอันเนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับ พี่ให้เป็นสีเขียวแล้วกันความยาวด้านมันหกเนี่ยเห็นไหม มันหกใช่ไหมครับแล้วก็หก ด้านกำลังสองหกกำลังสองนะครับ ทีนี้ในส่วนของ r ตัวนี้นะครับ r ตัวนี้เรารู้ยัง r คือรัศมีนะครับก็คือส่วนนี้นั่นเองนะฮะส่วนนี้นั่นเอง นะครับ มันเท่ากันไหมอ่ะลองดูนะครับ มันเท่ากันไหม คือเขาบอกว่ามันมันต้องเท่านะครับ เนื่องจากว่าดูอ่านโจทย์ใหม่อีกรอบนึงก็ได้ จากรูปกำหนดให้ A B C D เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสส่วนโค้ง A C ส่วนโค้ง A C ตัวนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเส้นรอบวงเห็นไหมครับ ส่วนโค้ง A C เป็นส่วนหนึ่งของเส้นวงกลม นั่นหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือรัศมียาวหก อันนี้ก็จะเป็นรัศมีก็ต้องยาวหกเหมือนกัน อันนี้ก็ยาวหกเหมือนกันเป็นรัศมีนะครับ แน่นอนว่ารัศมีตัวนี้คือหกพี่แทนค่าไปเลยนะครับพายหกกำลังสองหารสิบสองนะครับ เอาสองไปคูณเข้าไปนะครับ บวกรูทสามส่วนสี่ด้านกำลังสองนะครับ ก็ทำให้ได้ก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่แล้วก็คูณเข้าไปนะครับพี่กระจายไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้หกกำลังสองก็คือหกคูณหกตัดนะครับ เหลือสองนะครับสองตัดตัวนี้นะครับ ก็เหลือหกพายฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นหกกำลังสองก็คือหกคูณหก
นี่คืออะไรอะ
นะครับ ก็จะตัดอ่าสี่ก็กระจายเป็นสองคูณสองนะครับ เหลือสามนะครับ อันนี้ก็เหลือสามนะครับสามสามเป็นเก้า เก้ารูทสามนะครับอ่าบวกกับตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับหกหกพายนะครับอ่าทีนี้คือตัวเนี้ยคือส่วนที่มันต้องลบออกนะครับ
เออ
จากเดิมเนี่ยพื้นที่ที่เราตั้งไว้ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้จัตุรัสนะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับอ่าเดี๋ยวพี่หาก่อนพื้นที่ที่หานะครับ พื้นที่ที่หานะครับ ซึ่งเป็นรูปอย่างเงี้ยนะ รูปแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะ สีดำนะครับข้างบนนะครับ จะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมทอทอคือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านใหญ่นะครับอ่าลบกับอ่าในส่วนของ sector ตัวนี้นะครับสามสิบองศากับตรงนี้นะครับสามสิบองศาเหมือนกันเท่ากันเลยนะครับคูณสองนะครับ sector นะครับของสามเหลี่ยมนะครับ ทั้งสองนะครับ บวกกับอีกอันนึงคือสามสามเหลี่ยมด้านเท่าตรงนี้นะครับโอเค จากนั้นเราก็หาเลยครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ด้านคูณด้านนะครับหกคูณหกอ่าเป็นสามหกนะครับ อ่าหกคูณหกนะครับ อันนี้ก็ได้สามสิบหกนะครับ ลบกับพื้นที่ sector เมื่อกี้พี่ให้ได้ตรงนี้ออกมาเป็นหกพาย นะครับ หกพายใส่วงเล็บกันก่อนนะครับเพราะว่ามันบวกกันก่อนนะครับหกพาย ทีนี้มาดูว่าคำตอบมันติดพายไหมไม่ติดพายนะครับโดยคำตอบเนี่ยจะต้องแทนค่าตามนี้เท่านั้นเลยนะครับมันจะได้คำตอบตาม choice เลยพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับหกคูณ สามจุดหนึ่งสี่
เรียกว่าอะไรต้นไม้
นะครับไปบวกกับ นะครับ บวกกับสามเหลี่ยมด้านเท่าคือเก้ารูเก้ารูสามนะครับเก้ารูสามโจทย์บังคับมาให้ใช้ตามนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม อ่ะจากนั้นเราก็ คำนวณออกมานะครับ หกคูณเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับน้องที่มาทีหลังอ่ะก็พี่อัดวิดีโอไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็จะพยายามอัดวิดีโอไว้ให้น้องนะครับ เดี๋ยวถ้ามันออกมันหลุดมาสี่ห้าทีมันจะหลุดนะน้องนะก็เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับถือว่าเป็นการเบรกด้วยนะครับประจำชั่วโมงสี่ห้าทีก็เบรกสิบห้าทีแล้วก็ เข้ามาใหม่นะครับอย่างตรงนี้พี่เริ่มเก้าโมงก็จะเป็นเก้าโมงสี่ห้ามันก็จะหลุดนะครับ งั้นสิบโมงตรงแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นการเบรกประจำชั่วโมงไปในตัวเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น สิบห้าจุดห้าเจ็ด ครับ อ่ะ แล้วก็เอา เอามาบวกกันก่อนนะครับตัวนี้ สามสิบสี่จุดสี่หนึ่ง ครับ อ่ะมันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งกว่าๆนะครับเนี่ยเราดูแค่แค่ด้วยสายตาเนี่ยเราก็เห็นว่าประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับ หนึ่งกว่าๆเนี่ยเห็นคำตอบแล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ
นี่ไง
อ่ะให้น้องดูก่อนนะครับเดี๋ยวน้องสงสัยตัวไหนถามได้นะครับ แต่ว่าพี่ก็ได้บันทึกวิดีโอไว้ให้ด้วยละนะครับ